โอเค หนึ่ง สอง สาม เริ่ม พร้อมไม่พร้อม ถ้าใครได้ดูคลิปบทที่แล้วนะคะ จะเป็นการสาธิตการสอน Crush Your Goals Day 1 ที่จะเอาคำเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มคำยังไม่ใช่ประโยคนะจ๊ะ และ Day 2 นี้ก็ยังไม่ใช่ประโยคเช่นเดียวกัน เชื่อไหมว่าคนส่วนมากที่ใจร้อนเป็นคนหนึ่งละพื้นฐานน้อย แล้วใจร้อนอยากจะฝึกเร็ว แล้วก็ตรงไปที่บทของการฝึกแต่งประโยคเลย แล้วทำไมสุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาสับสนแล้วก็ยังสื่อสารไม่เป็น เพราะไปไม่เป็น step หนึ่งละครูส้มวางไว้ให้แล้วหลักสูตรนี้ก็คือ day 1เนี่ยเรียนเรื่องกลุ่มคำรถสองคันจู่ๆเอาคำเนี่ยมาชิดกัน แล้วบอกว่ารถสองคันได้ว่าไง two cars เป็นแค่กลุ่มคำรถสองคัน แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยนักเรียนภาษามันไม่ได้มีแค่ประธานและตามด้วยกริยาทีเดียว มันจะมีส่วนขยายของประธานอีกทีหนึ่ง ซึ่งเจ้าส่วนขยายนี้เราเรียกว่า วลี นะคะ เช่น รถสองคันที่อยู่ในโรงรถนั้นเป็นส่วน ขยาย เราจะยังไม่มาจับเจ้ากริยา ดังนั้นตรงบทนี้ยังไม่พูดถึงกริยา ก็จะกลายเป็น รถสองคันที่อยู่ในโรงรถนั้น เอาตรงนี้ เอาท่อนนี้ ไปคุยกับคนอื่น จะได้ใจความแล้วหรือยัง เดินผ่านครูส้มไป ครูส้มคะ รถสองคันที่อยู่ในโรงรถน่ะนะคะครู ครูก็เออแล้วไงต่อล่ะ เพราะมันยังไม่ใช่ประโยค จำเอาไว้ถ้าไม่ใช่ประโยค มันยังไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์เอาไปสื่อสารยังไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนวันนี้เรื่องนี้ และครูจะให้ pattern กับนักเรียนณตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องไปงงที่ไหนอีก นั่นก็คือสิ่งที่เราใช้ขยายต่อนั้น that is, that is, which is ถ้ามีหลายอัน which are แต่ถ้าเป็นคนก็ who is ได้เลย ที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะก็คือ that is that is นี้ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยนะคะ that is อุ้ยโทษทีมองไม่เห็นเลยลูก โทษที โทษที พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาไปแปะข้างหลัง คำนาม หรือกลุ่มคำนาม มันหมายถึง ตัวขยายพวกนี้ กลุ่มก้อนนี้ทั้งก้อนยังไม่ได้ใจความ ยังเป็นเพียงแค่กลุ่มคำแต่เป็นกลุ่มคำที่มีส่วนขยาย โจทย์ข้อที่ 1 เดี๋ยวไปกันก่อน รถสองคันที่อยู่ในโรงรถนั้น อยู่จะไปยังไง อยู่ก็ต้องจัดการสิ่งแรกตรงนี้ก่อนตัวนี้ เรียนไปแล้วใน day 1 ใช่ไหม ได้ว่าไง two cars Two cars แต่คราวนี้ด้วยความที่มันเจาะจงว่ามันเป็นรถสองคันที่อยู่ในโรงรถ ไม่ใช่รถสองคันที่ไหนก็ตาม มันไม่ใช่ความทั่วไป แต่เป็นการเจาะจงปั๊บ เราจะต้องเอา the มาใส่ข้างหน้า หรือ those ก็ได้ those เอาไว้ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ที่อยู่ในโรงรถ ถ้าคุณคิดตาม คุณจะเอา that is หรือ that are มีให้เลือกแค่นี้ เอาไปปักกับเจ้า cars เห็นความเป็น cars ไหม เป็นพหูพจน์ปั๊บ คุณจะเป็น that is ไม่ได้แล้ว ก็จะเป็น that are ในโรงรถ in the garage นะ ทั้งหมดนี้ยาวเหยียดมากเลย เป็นประโยคแล้วหรือยัง ยังไม่ใช่ประโยคนะคะ ดังนั้นตัวแรก รถสองคันพวกนั้นที่อยู่ในโรงรถนั้นน่ะ ออกเสียงพร้อมครูส้ม Those two cars that are in the garage ครูจะเคลียร์กระดานนะคะ ข้อหนึ่งก็จะตอบว่าอะไรนะ Those two cars that are in the garage ที่ครูแต้มสีเขียวให้เป็นส่วนขยายอีกทีหนึ่ง เอาล่ะนักเรียนลุยข้อที่2สิครูส้มจะให้พวกเรา pause วิดีโอไว้นะคะ เดี๋ยวจะเฉลยก่อน ใครที่อยากจะคิดอยากจะเรียนตามครูส้มจริงๆ อยู่จะต้อง pause วิดีโอไปคิดเองก่อน นก2ตัว จะเจาะจงว่าเป็น2ตัวที่คุณซื้อมานะคะนั้นสูตรของคุณก็คือเอา that is หรือ that are ไปขยายได้เลย โอเคปะอันนี้ก็จะได้ว่าไงนก2ตัวภาษาอังกฤษว่าไง two birds อันนี้เป็นการเจาะจงนกพวกนั้น Those two birds, these two birds ที่ซื้อมาอยู่อะไรไปชนได้เลย สีแดงมาเลยค่ะทำงาน that แต่คราวนี้ถ้าคุณดูดีๆนะคะ ตรงนี้สามารถแปลตามตัวมันได้เลย ที่คุณซื้อมาเราจะไม่ตามด้วย are แบบนี้ that are แล้วจะไปยังไงต่อ มันไปไม่ได้ คุณก็ต้องเอา you มาเลยนะคะ that you buy ได้ไหม จะพูดถึงนกที่ซื้อแสดงว่าการกระทำซื้อเกิดขึ้นแล้วหรือยัง เกิดขึ้นแล้วจะทำอะไรกับเจ้า buy มอบอกหนูรู้ว่าต้องทำอะไรกับมัน หนูรู้ค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่ารูปที่สองของ buy คืออะไร อันนี้ก็แอบชื่นใจนะคะว่าอย่างน้อยคุณรู้ว่าต้องเลือกคำไหน มันจะเป็น buy แบบนี้ไม่ได้นะคะ อดีตของ buy ก็คืออะไร bought bought แปลว่าซื้อ These two birds that you bought แล้วยังไงต่อ ภาคแสดงนะ เดี๋ยวครูใบ้ให้ต่อเลย กริยาที่มารับก็จะต้องบอกว่านกพวกนี้มันหนีไปแล้ว อ่ะ สมมติก็จะบอกว่า flew away หรือนกสองตัวที่คุณซื้อนั้นกำลังร้องเพลงอยู่ ก็ใส่ไปเลยร้องเพลงคือ singing นะคะ These two birds that you bought are singing สำหรับคุณที่ไม่เคยเจอการสอนแบบนี้ คุณจะงงว่า these two birds that you bought are singing ครูส้มคะทำไมกริยา are มันไปตามหลัง bought ได้ล่ะ เห็นปะมันจะเกิดคำถามขึ้นแบบนี้ แต่สำหรับคนที่เรียนมาเนี่ยกำลังสอนอยู่ตรงนี้ คุณจะต้องแยกให้ได้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วมันคือการจับคู่ these two birds are singing ตัวนี้เป็นตัวขยายเฉยๆว่าเจาะจงให้รู้ว่านกที่คุณซื้อมานะคะคนจำนวนมากที่เข้ามาประเทศไทยนั้น ข้อ4ต่อเลย คนจำนวนมากที่เข้ามาประเทศไทยนั้น ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์จะต้องพูดต่อว่า คนจำนวนมากที่เข้ามาประเทศไทยนั้นเป็นชาวจีน คนจำนวนมากที่เข้ามาไทยนั้น หลงรักวัฒนธรรมไทย คนจำนวนมากที่เข้ามาไทยนั้น ชอบการช้อปปิ้ง เห็นปะ เห็นภาคแสดงไหม แต่นี่เรายังไม่ไปจัดการจุดนั้นนะคะ เราต้องมาหัดตรงนี้ก่อนเลย เอาให้มันคล่องๆเลย คนจำนวนมากภาษาอังกฤษ อย่าบอกว่าไม่คุ้น ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้ว คุณก็จะตอบได้ a bunch of people หรือ a lot of people ก็ได้ A lot of people ที่เอา that ไปเชื่อมได้เลยนะคะ เข้ามาประเทศไทย come to Thailand ได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะ That enter Thailand, that visit Thailand, that travel to ตรงนี้ก็จะได้ว่า a lot of people that come to Thailand ตก to a lot of people that enter Thailand ถ้า enter ไม่มี to a lot of people that visit Thailand, a lot of people that travel to Thailand ลองของต่อมาขั้นกว่าขึ้นไปอีก จะเอาให้สมบูรณ์ประโยคไปเลยอันนี้ ถ้าจะบอกว่าคนจำนวนมากที่มาไทยนั้นอะรักอาหารไทย คุณก็ลงไปได้เลย เจ้า S ก็โผล่มาแล้วล่ะค่ะ Love Thai food ไหนลองออกเสียงซิ ไม่ได้เป็นการเขียนบรรทัดเดียว แต่คุณต้องรู้ว่าแต่ละชิ้นส่วนนั้นจะเอามาประกอบกันยังไง ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้คุณจะเก่งขึ้นแน่นอน A lot of people that come to Thailand love Thai food. ยาวไหมประโยคนี้ อันนี้เป็นประโยคแล้วนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะจัดแจงให้นักเรียนดูแบบนี้เลย A lot of people that come to Thailand love Thai food.
ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนกับครูส้มมาก่อนนะคะ เขาก็จะแปลแบบจับฉ่ายนะคะ อย่าพูดถึงเรื่องแต่งประโยคเลย เอาแค่แปลก็แปลผิดและแต่งประโยคนี้คงไม่ได้แน่ เขาจะแบบ คนจำนวนมาก นั้น มาประเทศไทย ประเทศไทยรักอาหารไทยเห็นไหมเขาจะแปลประเทศไทยรักอาหารไทย แล้วก็เชิญลงทะเลไปเลยนะคะ เพราะว่ามาผิดไปผิดไม่สามารถสื่อสารได้ค่ะ ตรงนี้เราต้องดูออกแล้วว่าประธานคือ กวนนี้นะคะตัวประธานหลักก็คือผู้คน ผู้คนที่ว่ามีการกระทำยังไง ผู้คนพวกนี้รัก รักอะไร รักอาหารไทย ตรงนี้ก็เป็นกรรมนะคะ แค่นี้แหละเธอ ถ้าเกิดเธอดูออกตรงนี้นะ เธอสามารถต่อสู้กับโจทย์ได้หลากหลายประเภทเลย ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนองค์ประกอบยังไง แต่โครงของมันอะ fix ไว้เสมอ คุณเรียนแบบนี้ไปอีก 10 ปี คุณก็ยังเอา concept นี้ไปสู้กับโจทย์อีก 10 ปีข้างหน้า หรือเอาไปสื่อสารได้ เห็นปะ แล้วทุกก็รู้เลย คุณดูออกเลยชัดเจนเลยว่าเจ้าสีเขียวนี้ถ้าไม่มีมัน ประโยคนี้ก็สมบูรณ์ เพราะ ประธานกริยา กรรมอยู่ที่นี่ แต่พอมีมันปั๊บอะไรชัดเจนขึ้นมาทันที คนพวกไหน คนที่มาประเทศไทย ไม่เจาะจงเป็นคนกลุ่มนี้นะ ไม่ใช่คนที่ไปออสเตรเลียนะ นักเรียนค่ะนี่คือสาธิตการสอนที่มันแบบว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ในหลักสูตรของ 56 วันอ่านเดี๋ยวครูให้ดู ดูแล้วดูอีกนะคะ แล้วครูส้มจัดเป็น หลักสูตรที่มีระเบียบมากๆ จะพูดได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแต่งประโยคอะไรก็ได้ สำหรับคนพื้นฐานน้อยต้องฝึกแต่งประโยคที่ถูกจัดเป็นบทบทก่อน เช่น จะเรียนเรื่อง perfect tense บทนั้นทั้งบทฝึกแต่งประโยค perfect tense ไม่ได้พาท่องนะ เดี๋ยวให้ดูมายั่วคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเก่งแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจ สมมติบทนี้ perfect tense จากตอนประถมหรือตอนไหนก็ตามที่เคยเรียนกันมา ครูก็จะพามาท่องโครงสร้างเอ่ยแล้วทำยังไงต่อหลังท่องโครงสร้างเสร็จจำได้หรือเปล่านะครูก็เอาข้อสอบมาทดสอบนักเรียน อันไหนคือโครงสร้างของ perfect tense อะไรประมาณนี้นะ ก็คืออาศัยการท่องจำแล้วสอบผ่านอะแล้วสุดท้ายคุณก็ไปตายเอาดาบหน้าโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่า อนาคตคุณจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการพูดสื่อสารไม่ได้ไปทดสอบท่องจำโครงสร้างดังนั้นการสอนของครูส้มเป็นการสอนย้อนสอนนะคะ โครงสร้างครูไม่เน้นเลย ครูก็จะบอกแบบคร่าวๆ นี่ไงคือโครงสร้าง แต่สิ่งที่เป็นงานหลักของเราคือนี่ part นี้เป็นสิ่งที่ครูไทยจะต้องสอนเด็ก ไม่ใช่ไปนั่งท่องจำโครงสร้างเพื่อไปทำข้อสอบ คุณจะต้องพาเด็กมาแต่งประโยคโดยทั้งหมดนี้ต้องเป็นโจทย์ที่คุณ create ใช้ความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆ เป็นประโยค perfect tense ทั้งนั้น แล้วเด็กก็จะขึ้นไปใช้โครงสร้างนี้ แล้วมันจะเป็นการจำโดยการใช้งาน ไม่ใช่พยายามท่องแล้วให้จำคิดออกไหมเนี่ยคือย้อนศรใช้งานแล้วค่อยไปจำมันได้ แล้วนี่คือประโยชน์เวลาคุณไปใช้จริงในชีวิตประจำวันคุณ คุณจะผลิตประโยคได้ไวขึ้น นี่คือ purpose ของมัน ถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่มั่นใจอีกว่าจะเรียนทันไหม มันตอบโจทย์กับปัญหาที่เรายังมีอยู่หรือเปล่า มันจะแก้ปัญหาที่เรามีอยู่ได้ไหม ก็ทักไลน์มาได้นะคะ เนี่ย ID ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าดูกลุ่มเรียนแบบคอร์สจริงแบบฟรีๆให้ดูเลยอะเห็นไหมเอาใจวัดใจเลยสำหรับคนที่อยากจะเก่ง ครูเองก็อยากให้พวกเราเก่งเหมือนกันไง เพราะนี่คืองานของครูเป็นหน้าที่หลักของครูคือต้องการทำให้หลักสูตรของตัวเองเนี่ยมันได้ผลกับคนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนังสือแบบฝึกหัดก็มีส่งให้ด้วยประกอบกับคอร์สนะคะ ไม่ต้องไปหาปริ้นเอง เพราะตอนนี้โปรโมชั่นก็คือ 50 คนแรกที่สมัครจะได้รับการส่งหนังสือฟรีเลยทีเดียว ดังนั้นอย่าพลาด 1990 เนี่ยรวมทั้งตัวคอร์สตลอดชีพ รวมไปถึงหนังสือที่จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากมีโอกาสพูดภาษาอังกฤษเป็นอย่างเป็นประโยคนะคะ ตรงนี้เป็นโอกาสสำคัญมากเลยนะคะ หลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมครูส้มไม่สอนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลงใน YouTube คือนักเรียนค่ะ มันมีเยอะมากๆ แล้วครูก็จะไม่มีโอกาส present content อื่นๆ เลย นี่เป็นหนึ่งในคอร์สที่ครูส้มมีทั้งหมด 7 คอร์สนั้นครูรู้ว่าจะต้องแก้ปัญหากับนักเรียนไทยส่วนมากที่เรียนภาษาอังกฤษแล้วไม่ได้ผลอย่างไร เอาล่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบแบบนี้ฝากติดตามครูส้มในทุกช่องทางด้วยนะคะ English Fit and Firm ตามนี้เลยค่ะ